สำหรับบทเรียนของวันนี้นะครับก็จะเพิ่มศัพท์เข้ามานะครับเพิ่มศัพท์เข้ามาจากเดิม สองศัพท์ บทเรียนวันนี้ก็จะเพิ่มเป็นสามศัพท์นะครับสามศัพท์ ก็มี คามัสมิงปุริสัสสะ หัตถาตัวนี้นะครับตัวหนังสือสีแดง คามัสมิงปุริสัสสะหัตถาดูคำอธิบายนิดหนึ่งนะครับศัพท์หลัง คำว่าสัตว์ศัพท์หลังหมายถึงนะฮะก็คือตัวนี้เรียกว่าศัพท์หลังครับ ศัพท์กลางก็อยู่ตรงกลางคือปุริสัสสะนะครับ แล้วศัพท์หน้า คือคามสมิงนะครับนี้คือศัพท์หน้า เราเมื่อเราเข้าใจศัพท์หน้าศัพท์กลางและศัพท์หลังแล้ว ย้อนกลับไปดูความเข้าใจที่ได้อธิบายไปเมื่อ คลิปที่แล้วนะครับเมื่อตอนที่แล้วก่อนน่าจะมีเฉลยนั้น ผมได้เน้นและก็ย้ำให้ผู้ที่ แปลหนังสือนะครับผู้ศึกษาว่าการแปลภาษาบาลี ให้แปล จากข้างหลังไปข้างหน้านะครับต้องเน้นนะครับก็คือแปลจาก ข้างหลัง ไป ข้างหน้า อันนี้คือเบสิกนะฮะเบื้องต้นของในเรื่องของการแปลว่าเราจะแปลหนังสือข้างหลังไปข้างหน้า ดังนั้นเมื่อมาเห็น ศัพท์ภาษาบาลี ในโจทย์ที่กำลังจะให้ไปนี้นะครับเป็นตัวอย่างก็คือแปลจากศัพท์นี้ข้างหลังแล้วก็ไปข้างหน้า แล้วก็ไปข้างหน้านี้เรียกว่าแปลจากข้างหลังไปข้างหน้าในกรณีที่มีหลายๆคำ แม้ในคำเดียวเองนะครับเราก็แปลจากข้างหลังไปข้างหน้าเช่นเดียวกันครับอย่างเช่นหัตถาคือถ้าเราจำได้นะฮะว่ามันแยกศัพท์เดิมและ วิภัตติออกอย่างไรตัวไหนแปลว่าอะไรอย่างอันว่านะครับแล้วก็หัตถะมือ เสร็จแล้วออกสำเนียงอายตนิบาตว่าทั้งหลายซึ่งทั้งหลายนั้นจะออกข้างหลังสุดของของศัพท์นะครับคือแปลศัพท์ใดแล้วเมื่อจะออกทั้งหลายให้แปลทีหลังสุดของศัพท์นั้นทุกๆครั้งในกรณีที่มันเป็นพหุวจนะ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างของการแปลนะครับซึ่งผมจะแปลให้เป็นตัวอย่างไป อย่างหัตถานะครับก็แปลว่าอันว่ามือทั้งหลาย ผมจะใช้ศัพท์เดิมๆที่ ในตอนที่แล้วเพื่อให้ผู้ศึกษานั้นได้เกิดความคุ้นเคยในเรื่องของศัพท์นะครับ อย่างหัตถานะครับแปลว่าอันว่ามือทั้งหลายปุริสสะนะครับของบุรุษเราต้องรู้จักการแยกศัพท์แบบนี้นะครับปุริสสะของบุรุษคามัสมิงในบ้านอ๋อลืมลืมผมลืมตัวนี้ไปนะฮะ ลืมอธิบายตรงนี้ไปนิดนึง ก็คือศัพท์หลัง แปลจากข้างหลังไปข้างหน้าศัพท์หลังเนี่ยเป็นประธาน บังคับเลยนะฮะว่าให้ออกสำเนียงอายตนิบาตว่าอันว่า ส่วนเป็น เอกวจนะพหุวจนะนั้นผู้ศึกษาให้สังเกตดูด้วยตัวเองนะครับ ศัพท์กลางเป็นตัวขยายบังคับนะครับให้แปลว่าของแปลแห่งไม่ได้แปลเมื่อไม่ได้ ต้องให้แปลว่าของคำเดียวนะครับ จะเป็นเอกะหรือพหุอยู่ที่ศัพท์นั้นๆให้ศึกษาให้ผู้ศึกษาได้สังเกตด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ศัพท์หน้าสุด เป็นตัวขยายนะครับศัพท์หน้าสุดเป็นตัวขยายเป็นสัตตมีวิภัตติ ซึ่งเป็นบทเรียนใหม่ที่นำแทรกเข้ามานะครับ บทเรียนใหม่ที่แทรกเข้ามาและบังคับให้แปลว่าใน บังคับนะครับ สัตตมีวิภัตติมันแปลได้หลายอย่างแปลว่าในใกล้ที่ครั้นเมื่อในเพราะเหนือบนนะแปลได้หลายอย่างครับแต่ในกรณีตัวอย่างที่ผมจะให้ท่านไปนี้ เพื่อให้ความหมายของคำฟังแล้วมันลื่นหู ก็เลยบังคับให้แปลว่าในถ้าแปลเป็นอย่างอื่นนั้นมันก็ไม่ได้ความหมายนะฮะให้แปลว่าใน เป็นเอกะหรือพหุผู้ศึกษาให้สังเกตได้ด้วยตัวเองทีนี้ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะฮะเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว โดยบทเรียน นี้นะครับกำลังพูดถึงเรื่องของอาการันในปุงลิงเท่านั้นนะครับในปุงลิง เท่านั้นอย่าเพิ่งโยงไปลิงอื่นๆเมื่อเราไม่โยงไปลิงอื่นๆเราก็จะเห็นว่า ถ้าเป็นปฐมาวิภัตตินะครับปจุดปฐมาวิภัตติมันก็จะเป็น โอแบบนี้นะครับฝ่ายพหุวจนะก็จะเป็น อา แบบนี้นะครับ ต่อไปถ้าเป็นฉัตถีวิภัตติฉัตถีวิภัตติวิภัตติของมันก็เป็น สัสสะฝ่ายเอกวจนะนะครับแล้วก็ฝ่ายพหุวจนะก็เป็นอานังนะครับแล้วก็สุดท้ายคือสัตตมีวิภัตติ สัตตมีวิภัตติคือสัสสะ ขออภัยลืมขีดนะต้องมีขีดข้างหน้าเพื่อเอาวิภัตติไปต่อสัตสมิง นะครับแล้วก็ สัมหิ แล้วก็ เอ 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 สระเอครับ เอ ฝ่ายพหุวจนะก็คือเอสุนะฮะเอ อันนี้ก็คือ อ่าเราจับใส่บล็อกของ อาการันในปุงลิง แล้วทำให้เห็นว่าถ้าเป็นปฐมาฝ่ายเอกวจนะมันก็จะลงท้ายด้วยโอถ้าเป็นปฐมาฝ่ายพหุวจนะก็ลงท้ายด้วยอา ถ้าเป็นฉัฏฐีวิภัตตินะครับมีอยู่แค่สองตัวถ้าสะสะนะฮะ ถ้าเป็นสะสะนะครับถ้าเป็นสะสะฉัฏฐีวิภัตติเป็นฝ่ายเอกวจนะถ้าเป็นอานังนะครับถ้าเป็นอานังเป็นฝ่ายพหุวจนะ มันก็จะเชื่อมโยงไปถึงอายตนิบาตว่าอายตนิบาตนั้นมันจะต้องลงท้ายด้วยทั้งหลายหรือไม่ทั้งหลายก็อยู่ที่คำศัพท์แล้วก็ถ้าเป็นสัตตมีวิภัตติสามตัวนี้นะครับสัสมิงสัมหิเอ นะถ้าเป็นเอสุเป็นสัตตมีวิภัตติฝ่ายพหุวจนะผู้ศึกษานะจะต้องดูนะครับ ผู้ศึกษาจะต้องดูบล็อกสำเร็จรูปนี้แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจให้มากที่สุด แล้วขั้นตอนต่อไปครับในเมื่อศัพท์ภาษาบาลีมันมีเยอะแยะนะฮะบทเรียนที่แล้วเนี่ย มันมีศัพท์ภาษาบาลีที่ออกมา ท่านใดมีความเพียรท่านใดมีความขยัน นะก็ลองถอดคำศัพท์ออกมาอย่างเช่นคำศัพท์ภาษาบาลีว่าสมณะเราก็ถอดสมณะออกมาเสร็จแล้วก็ค่อยๆเอาคำพวกนี้ไปยัดใส่ในบล็อกสำเร็จรูปเราก็จะเห็นคำแจกแล้วศัพท์เดิมนะครับเราจะเข้าใจความหมายคำแปลของศัพท์เดิม วิภัตติเราก็เข้าใจด้วย นั่นหมายความว่าเมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ยลักษณะการแปลหนังสือของเราก็จะง่ายขึ้นไปตามลำดับตามลำดับนะครับ อันนี้ก็มาดูตัวอย่างอย่างตัวอย่างของผมแปลให้ท่านฟังอย่างอัฏฐานะฮะอันว่ามือทั้งหลาย ปุริสสะของบุรุษคามัสมิงในบ้าน มาดูตัวอย่างนะครับซึ่งตัวอย่างที่ผมจะแปลให้ฟังต่อไปนี้เนี่ยให้ผู้ศึกษา นะครับให้ผู้ศึกษาไปฝึกแปลด้วยตัวเองครับเพราะว่ามันมีในเอกสารแล้วฟังที่ผมแปลแล้วท่านก็ไปฝึกแปลด้วยตัวเองออกเสียงนะครับและในวันต่อไปก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมาทดสอบว่าผู้ศึกษาได้ไปทำการบ้านได้ไปฝึกแปลตามที่ผมมอบหมายให้หรือไม่ นะก็ให้ท่านไปแปลแต่ผมแปลเฉลยให้ก่อนในหนังสือเนี่ยแปลเฉลยให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ท่านก็ไปฝึกแปลนะฮะ ไม่มีรับลมคมในใดๆทั้งสิ้นตอนนี้นี่ก็มีเข้ามาฟังสองท่านนะครับท่านอื่นๆจะเข้ามาฟังก็ตามสะดวกผมไม่ได้ไม่ได้ห้ามนะครับแต่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเท่านั้นเองว่าจะต้องเข้ามาฟังอยู่ๆผมก็เกิดคึกยังไงไม่รู้นะก็มาบันทึกให้ฟัง อ่ะนะครับก็เป็นตัวอย่างของเอ่อการแปลนะครับเป็นตัวอย่างของการแปลถ้าหากว่า ท่านใดนะครับที่จะ ท่านใดนะครับที่ ที่จะฝึกซ้อมในเรื่องของการแปล เราจะต้องแยกศัพท์บาลี นะครับ แยกวิภัตติให้ออก สองตัวนี้แล้วเราจะเห็น ศัพท์เดิมของศัพท์บาลีนั้น ถ้าเรามีคลังคำศัพท์เดิมในบาลีมากเท่าไหร่ นะเราก็จะเกิดความคุ้นเคยมากเท่านั้นนะครับ พูดมากเดี๋ยวหมดเวลาเริ่มแปลเลยนะครับ มาดูนะครับ ตอนนี้คำว่าทั้งสามศัพท์เป็นฝ่ายเอกวจนะนั้นเราไม่ต้องคิดนะฮะไม่ต้องคิดเพราะอะไรเพราะว่า ห้าข้อนี้มันบังคับว่ามันเป็นเอกวจนะแล้วเราไม่ต้องระแวงไม่ต้องสงสัยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็แปลทั้งสามศัพท์แปลเอาไว้ เสร็จแล้วผู้ศึกษาไปเปิดฟังทบทวน ว่าวิธีการแปลนั้นให้แปลแบบไหนนะฮะซึ่งอธิบายไว้ในเบื้องต้นแล้ว ทั้งสามศัพท์เป็นเอกวจนะแปลดังนี้ครับข้อหนึ่ง หลักการแปลแปลจากข้างหลังไปข้างหน้าอันนี้จำไว้ก่อนนะครับในเบื้องต้นปุตโต อันว่าบุตร ปุริสัสสะอย่างนี้ครับเวลาเราแปลเราก็สามารถที่จะแยกให้เห็นว่าวจนะกับคำศัพท์เนี่ยตัวนี้แปลว่าของ บุรุษ คามสมิงนะครับสมิงเนี่ยแปลว่าในคามะแปลว่าบ้านนะครับ ปุตโตอ่านว่าบุตรปุริสัสสะของบุรุษ คามสมิงในบ้าน ข้อสองนะครับโอตัวนี้เป็นปัทมาวิภัตติเอกวจนะ อาจริโยอ่านว่าอาจารย์ ชนัสสะ ของชน วิหารัมหิ ในวิหารวิหาระแปลว่าวิหารนะครับข้อสามสกุโน อันว่านก กุมารสะ ของเด็ก หัตเถ หัตเถนะครับก็คือนี่ครับแปลงสมิงเป็นเอ นะเป็นสัตตมีวิภัตติหัตเถ ในมือ ธัมโม อันว่าธรรมหรือท่านใดจะแปลว่าพระธรรมก็ได้นะครับธัมโมอันว่าธรรมพุทธสะ ของพระพุทธเจ้า อาวาสะ นะ อาวาสะสมิงอาวาสัตสมิงนะครับอ่านว่าสัตสมิง อาวาสัตสมิงในอาวาส อัตโส อันว่าม้านะ อัตโสอันว่าม้า โจรัสสะของโจร มัคเคในหนทาง อ่าก็ เวลาท่านไปฝึกซ้อมไปแปลเอง พยายามนะครับในการดูวิภัตติแยกศัพท์ให้ออกก่อน หรือถ้าเกิดหนังสือเนี่ยที่ผมให้ท่านซื้อหนังสือ ก็จะได้เห็นคุณค่าของหนังสือนะฮะคุณค่าของหนังสือว่าอันนี้คือหนังสือของเรา เราจะทำหนังสือของเราให้เป็นองค์ความรู้นะครับไม่ต้องไปหวงแหนว่ามันจะเลอะจะเปรอะจะเปื้อนเนี่ยอย่างผมใส่เครื่องหมายทับแบบนี้ก็คือให้ใส่ทับไปเลยเพื่อที่เราจะได้แยกวิภัตติออกครับแยกคำศัพท์บาลีออกนะครับอันนี้เป็นโจทย์ที่หนึ่งก็ลองไปซ้อมฝึกแปลดูนะครับ ต่อไปนะครับ ทั้งสองศัพท์เป็นพหุวจนะอันนี้ก็บังคับแล้วนะครับว่าทั้งสองศัพท์นั้นเป็นพหุวจนะเป็นพหุวจนะ ดังนั้นเนี่ยทุกซุกทุกศัพท์ทั้งหมดเนี่ยสามห้าสิบห้าสิบห้าศัพท์เนี่ย ต้องออกทั้งหลายแต่ในขณะที่ออกทั้งหลายนั้นนะในขณะที่ออกทั้งหลายนั้นเราจะต้องดูวิภัตติให้ออก หัวใจของการแปลหนังสือคือการดูวิภัตติให้ออก เมื่อใดก็ตามที่เราดูวิภัตติออกนะครับเมื่อนั้นนะฮะ เมื่อนั้นเนี่ยการแปลมันจะเริ่มไปได้เรื่อยๆถึงแม้ว่ามันจะไม่ไหลแต่เมื่อใดที่เราดูคำไหนแล้วมึนคำไหนแล้วมึนคำไหนแล้วมึนเมื่อนั้นพยากรณ์ได้เลยครับว่าเราจะถอดใจในที่สุด เพราะมันจะยากไปเรื่อยๆวันนี้ถ้าหากว่าผู้ศึกษาไม่รีบทำความเข้าใจไม่รีบท่อง อายตนิบาตวิภัตติและก็ดูบล็อกสำเร็จรูปให้ช่ำชองนะครับแล้ววันข้างหน้าต่อๆไปมันก็จะมีการันตัวอื่นแทรกเข้ามาเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นการบันทึกเอาไว้นะครับเพื่อที่ให้ท่านไปติดตามทาง YouTube เสร็จแล้ววันพรุ่งนี้นะฮะวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะ เป็นการให้ผู้ศึกษานั้นมาแปลให้ผมฟังท่านใดที่ติดตาม YouTube ก็จะ รู้ว่าอันนี้คือการบันทึกแล้วก็จะได้ซักซ้อมไว้ล่วงหน้าแต่ท่านใดที่ไม่รู้ก็คงไม่ได้ซ้อมแต่จะแจ้งในไลน์กลุ่มนะครับในไลน์กลุ่มว่าให้ติดตามอยู่ใน YouTube เพื่อที่จะซ้อมแล้วมาแปลให้ผมฟังในวันพรุ่งนี้นะครับเอามาดูต่อไปนะครับทั้งสองศัพท์เป็นพหุวจนะ ข้อหนึ่ง นะครับข้อหนึ่ง ถ้าดูจากศัพท์แล้วก็คือศัพท์เดิมในทั้งสองศัพท์เป็นเอกวจนะนั่นแหละคือผมต้องการให้ย้ำศัพท์เดิมเอาให้อยู่ก่อนนะฮะ ปุตตานะครับอย่างนี้เราก็เห็นสระอา อันว่าบุตรทั้งหลาย ขัตติยานัง นะครับอันนี้ของ กษัตริย์ ทั้งหลาย ปาสาเทสุศัพท์ใหม่ครับปาสาเทสุคือปราสาทปราสาทราชวังนั่นแหละครับปาสาทะปาสาทะคือปราสาทนะครับ ในปราสาททั้งหลาย ครับในปราสาททั้งหลายข้อสองครับสาวกา อันว่าสาวก ทั้งหลาย พุทธานังนะครับพุทธานัง ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย วิหาเรสุในวิหารทั้งหลาย วิหาเรสุในวิหารทั้งหลายนะครับข้อสาม อาจริยา อันว่าอาจารย์ทั้งหลาย ชะนานังของชนทั้งหลาย คาเมสุในบ้านสกุณา อันว่านกทั้งหลายนะครับก็พยายามแยกนะฮะผมลืมแยกให้สกุณาอันว่านกทั้งหลาย กุมารานัง ของเด็กทั้งหลาย อาคาเรสุในเรือนทั้งหลาย อาคาระนะครับเรือนภาษาไทยมาใช้คำว่าอาคารอาคารนะฮะเพิ่มสระอาเข้ามาแต่ศัพท์ภาษาบาลีเป็นอาคาระนะครับในเรือนทั้งหลาย อัสสาอันว่าม้าทั้งหลายโจรานังของโจรทั้งหลายมัคเคสุในหนทางทั้งหลายนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างทั้งสองศัพท์ที่เป็นพหุวจนะไปซักซ้อมไปแปลไปแยกในหนังสือของตัวท่านเองให้ได้นะครับ พอแยกเสร็จแล้วนะฮะพอแยกเสร็จแล้วเราค่อยๆสังเกตค่อยๆฝึกซ้อมกันแปลไปแน่นอนนะครับว่าวันพรุ่งนี้นอกเหนือจากแปลนี้แล้ว ท่านจะได้ พบบทเรียนที่ไม่มีในหนังสือด้วยนะฮะก็จะได้เพิ่มเติมให้ทีหลัง ต่อไปนะครับโจทย์ต่อไปก็คือทั้งสองศัพท์เป็นทั้งเอกวจนะเป็นทั้งพหุวจนะ หน้าที่ของเราเรามีหน้าที่ในการดูวิภัตตินะครับในบล็อกสำเร็จรูปนะครับว่า ในบล็อกสำเร็จรูปวันนั้นน่ะ มันเป็นเอกะหรือมันเป็นพหุนะครับเป็นเอกะหรือเป็นพหุซึ่งผมก็ได้แยกไอตัวบล็อกสำเร็จรูป ตรงนี้ เกริ่นไว้ในเบื้องต้นว่า ท่านอย่าเพิ่งเอาไปปนกับการันอื่นๆนะครับอย่าเพิ่งไปปนกับการันอื่นๆตรงนี้ขอให้เป็นอาการันในปุงลิงไปก่อนนะฮะนี่ตามนี้นะครับ เป็นอาการันในปุงลิงเท่านั้น ถ้าเป็นปัทมา ให้แยกวิภัตตินะฮะตัวนี้เป็นโอถ้าเป็นพหุก็คือปุริโสปุริสาถ้าเป็นฉัตถีวิภัตติศัพท์ตรงกลางเป็นฉัตถีวิภัตตินะครับก็เป็นเพียงแค่สัสสะแต่ถ้าเป็นอานังนั้นฝ่ายพหุวจนะ แล้วก็สัตมี สัสมิง อามหิแล้วก็เอ แล้วก็เอสุ ที่ท่านจะต้องรู้ตรงนี้ก่อนโดยมาก ผู้ศึกษาที่แปลใหม่ ที่ผิดเยอะที่สุดผิดมากที่สุดนั่นก็คือ การผิดวจนะ เราท่องได้แต่ใช้ไม่เป็นนั่นคือจุดบอดนะครับ ท่องได้แต่ใช้ไม่เป็นนั่นคือจุดบอดเพราะฉะนั้น จึงควรที่จะ สร้างความคุ้นเคย สร้างความเข้าใจของ เอ่อการ การแปลตรงบทเรียนนี้นะครับให้มากที่สุด เมื่อท่านเข้าใจเมื่อท่านคุ้นเคยแล้วก็เชื่อว่าวันหนึ่งนะฮะท่านก็จะ แปลหนังสือได้อย่างแน่นอน วันหนึ่งท่านก็จะเกิดความเข้าใจอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะวันนี้นะหลังจากที่ผมอธิบายให้ท่านแปลไปแล้ว อธิบายให้ฟังไปแล้ว อาจจะพูดเร็วนะครับก็ดูหลายๆรอบก็แล้วกันถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจ เมื่อเรารู้ว่าอาการันและศัพท์ที่จะให้การบ้านนั้นมีอยู่เพียงแค่สามศัพท์เท่านั้น ต่อไปนะครับ ก็มาดูนะฮะมาดูว่าการแปลที่ผสมทั้งสามศัพท์นั้นสามศัพท์นะฮะ ผมพิมพ์ผิดทั้งสามศัพท์เป็นทั้งเอกะเป็นทั้งพหุก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเพื่อให้เรางงนั่นเองครับไม่ได้เพื่ออะไรเลยครับ แต่ให้มีการสังเกตในเรื่องของการแปลไปด้วยนะฮะ ข้อหนึ่งครับ ศิษสานะฮะลงท้ายด้วยสระอาเราก็สังเกตแบบนี้ อันว่าศิษย์ทั้งหลาย อาจริยสะนะสะสะนี่แปลว่าของของอาจารย์อาวาเส ในอาวาสทับศัพท์เลยนะครับอาวาสแปลว่าที่อยู่อาวาสะนะ ข้อสองสัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลาย ชนานัง ของชนทั้งหลาย คาเมสุ ในบ้านทั้งหลาย ข้อสามรุกขา อันว่าต้นไม้ทั้งหลายปุคลสะ ของบุคคล ระ ทัสมิง นี่ถ้าเรา แยกศัพท์ไม่เป็นเราก็จะไม่รู้เลยว่าศัพท์นั้นมันคืออะไรแต่พอแยกศัพท์มาอย่างนี้ปุ๊บเราเห็นเลย แล้วก็สามารถที่จะเดาได้ด้วยนะว่ารัฐสมิงแปลว่าอะไร แปลว่ารถนะครับเนี่ยรัฐสมิงในรถจริงๆต้องแปลว่าบนถึงจะเหมาะสมแต่ว่าตอนนี้บังคับให้แปลว่าในก่อนนะฮะ ปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลาย ปุริสสะของบุรุษปาสาเทในปราสาท โยธา อันว่าทหารทั้งหลาย ขัตติยสะของกษัตริย์อระเถในรถ เห็นไหมครับว่าคำศัพท์แต่ละคำศัพท์เนี่ยพอเอามาใช้ มันจะมี องศาของความ ใช้แล้วฟังรู้เรื่องฟังเข้าใจได้ ในของศัพท์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะที่ผมบันทึกเอาไว้ แล้วก็จะให้ผู้ศึกษาในคอร์สนี้นะ ไปแปลตามในหนังสือ เสร็จแล้ววันพรุ่งนี้นะครับแปลให้ผมฟัง พร้อมทั้งมีบทเรียนเสริมซึ่งไม่มีในหนังสือที่จะต้องแปลให้ฟังด้วยนะครับก็ หลายประเด็นที่ได้หยิบยกขึ้นมาในวันนี้จะ ให้ท่านได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ติดภารกิจจริงๆครับ ออพอมีเวลาอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีหรือ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็เลยจะบันทึกเอาไว้เฉลยข้อสอบเก่าด้วย แล้วก็ แนะนำ บทเรียนใหม่ด้วยเพื่อไม่ให้ท่านว่างครับกำลังต่อเนื่องต่อให้ติดพอต่อติดแล้วเราจะไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆแล้วจะเริ่มสนุกกับเรื่องของการแปล แต่ก็อย่าลืมนะครับ อันไหนที่ผมบอกให้ท่องท่านก็ต้องท่องนะฮะว่า ตรงนี้จะต้องท่องให้จำต้องท่องให้เกิดความเข้าใจ พอจำและเข้าใจได้แล้วเนี่ยเชื่อว่าวันนั้นนะครับจะเป็นวันที่ท่านแปลหนังสือได้อย่างเบาที่สุดแต่ถ้าเราเรียนไวยากรณ์ยูยูจูจู นะครับเรียนแจกเรียนท่องได้ทั้งหมดเล่มเสร็จแล้วก็เข้าไป ไปแปลก็ต้องไปนับหนึ่งใหม่ อย่างนี้งงแน่นอน ขอให้ทุกท่านทุกรูปนะฮะได้ภูมิใจเถิดว่าหนึ่งอาทิตย์ของการศึกษาที่ผ่านมา เราสามารถที่จะ แปลได้นะฮะ แปลได้เข้าใจแล้วก็รู้เรื่องตามคำศัพท์ที่ผมแนะนำไปแล้วแล้วแปลได้อย่างถูกต้อง แล้วพร้อมทั้งเข้าใจในส่วนของรากศัพท์ ทะลุทะลวงการแยกศัพท์ออกมาด้วย ก็น่าจะเป็นการสร้างแรงใจให้กับผู้ศึกษาเนี่ยได้ ตั้งหลักตั้งลำได้ดีที่สุดนะครับ ก็จะบันทึกไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ